Stories from the Heart ช่วงเรื่องราวจากใจ
มึงอยากตายพี่ไว้ชีวิตผมเถอะพี่
มันทำให้เราห้าวอยากที่จะฆ่าคน จับปืนกระบอกนี้แล้วอยากฆ่าคน
คุณสมบัติ ได้รับเลือกจากผู้เป็นลุงให้สืบทอดการเป็นทายาทมือปืน เขาเริ่มฆ่าคนครั้งแรกด้วยวัยเพียง สิบสาม ปี
งานครั้งแรกลุงรับงานมา และให้ผมไปจัดการไปลองงาน ลองครั้งแรก ผมยิงตามนัดไม่ถูก ถอดใจครับ จะหนีกลับ ลุงบอกตามไป เอาให้ได้ พอดีเขาวิ่งไปแล้วไปติดกำแพงกระโดดขึ้นไม่ได้ ผมก็เลยจับผมดึงมายิงระยะประชิด สองนัดอีก ก็เลยทำให้ ครั้งแรกสำเร็จ
คุณสมบัติผ่านบททดสอบแรกของการเป็นมือปืน เวลานี้เขากลายเป็นมือปืนอาชีพโดยไม่มีใครรู้ ฉากหน้านั้นเป็นเด็กที่เรียบร้อยใฝ่เรียน แต่เบื้องหลังกลับเหี้ยมโหดและฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น
มันทำตามหน้าที่ ไม่ได้โกรธเคืองกันหรือบาดหมางกัน ไม่ได้อาฆาตต่อกัน แต่ในเมื่อเราต้องทำแล้วเราก็ต้องทำให้สำเร็จ
คุณสมบัติได้ไปเรียนต่อที่กรุงเทพ เมื่อโอกาสเปิดทางให้ เขาก็รีบรับงานที่ตัวเองถนัดทันที
ช่วงนั้นเรียนอยู่ปีสอง นะครับพอดีมีเพื่อนบอกว่า กำลังลงขันกันเพื่อที่จะจ้างคนฆ่า พอดีผมได้ยินผมบอกว่า เขาจ้างเท่าไหร่ไหนลองดูที่ เขาว่าอะไรทำด้วยบอกบอกเปล่า อยากลองดู ถ้าได้เจ็ดพันจะทำ
การลงมือในครั้งนี้ เกือบทำให้คุณสมบัติต้องหมดอนาคต เมื่อเขาถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ แต่เนื่องจากขาดพยานและหลักฐาน เขาจึงได้รับการปล่อยตัว
เป็นจุดหักเหตรงนั้นแหละครับที่อยากให้เราวางมือเพราะว่าเป็น ถ้าพูด ว่าเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะ เพราะว่าเราทำทุกครั้งไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือเป็นสัญญาณเตือนถ้าไม่หยุดก็คงจะจะเจอ
คุณสมบัติกลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์และปฏิญาณว่า ต่อแต่นี้เขาจะเป็นคนใหม่ มีชีวิตใหม่ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็นำพาให้เขาไปมีเรื่องกับลูกชายในตำรวจใหญ่
รู้ไหมกูลูกใคร เอาเฮ้ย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 
เขามาหาเรื่องผมก่อน แล้วผมก็ ชกเขาต่อยเขาผมใส่สนับมือ ต่อยเขา ประมาณตาบอดนี่แหละครับเขาก็ให้มือปืนตามล่าผม
นี่จึงเป็นครั้งแรกที่เขาถูกตามล่า
ตอนนั้นก็ เวลานอนก็มีคน มาหาเราที่บ้านดึกๆดื่นๆมาพยายามที่มาสังเกตการ แอบไปที่ประตูหลังบ้างอะไรบ้างเพื่อที่พยายามจะหา ทางเข้าบ้านเราให้ได้ คือเขาจะเก็บเราให้ได้ จะออกจากบ้านก็ต้องวางแผนให้ดีครับให้รัดกุมบางครั้งผมพรางตัว ปกติไม่เคยใส่แว่นก็ต้องซื้อแว่นมาใส่ซื้อเรแบนซื้ออะไรมาใส่อย่างนี้คือให้มองผิดไปแล้วก็ใช้ผ้าขาวม้าพาดคอพาดอะไรบ้างคือให้มันเกะกะขึ้นมา ให้มันดูยากหน่อย
คุณสมบัติไม่มีโอกาสสู้ ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ถูกล่าและต้องหนี ถึงจะหนีเขาก็หนีไม่พ้น แต่แปลกมาก เกือบทุกครั้งที่เขาตกอยู่ในระยะประชันชิดแค่ปลายกระบอกปืน ก็มีสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เขาหลุดพ้นไปได้ทุกครั้ง วันหนึ่ง คุณสมบัติได้มีโอกาสรู้จักกับลุงหง่าคนเลี้ยงวัว ลุงหง่าได้แสดงความห่วงใยและเล่าเรื่องพระเจ้าให้เขาฟัง
เขาก็พูดหนุนใจเรื่องพระเยซูให้ฟัง แล้วหลังจากนั้นก็ ตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าทั้งครอบครัว
แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะเขาได้เข้าไปขัดแย้งกับนายทุนค้าที่ดิน เขาจึงต้องถูกตามล่าอย่างหนักจากมือปืนอีกกลุ่ม
เครียดมาก มีช่วงแรกเคยคิดฆ่าตัวเองตายเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นฆ่าเราเรา มันมีมาสองรายแล้วรายที่สองนี่ ถี่มากตามเหลือเกิน เราคิดว่าจะใช้ปืนของเราเนี่ยยิงตัวเราตายเพราะว่าศักดิ์ศรีที่ไม่อยากให้คนอื่นฆ่าเรา แต่พอดีผู้รับใช้ไปหนุนใจที่บ้านบอกว่าถ้าเราฆ่าตัวเองตาย เราก็ตกนรกที่เราเชื่อพระเจ้ามานี้ก็ช่วยไม่ได้ เพราะพระเจ้าห้ามฆ่าคน การที่เราฆ่าตัวเองก็คือฆ่าคน ที่ฆ่ามาแล้วพระเจ้า ชำระให้เราแล้ว
เมื่อหมดหนทางที่จะหนี มันก็เหมือนกับสุนัขจนตรอกตัวหนึ่ง เขาแค้นและคิดสู้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
ผมคิดผมคิดเลยว่าผมตายหนึ่งเขาต้องตายเยอะกว่าผม ประมาณนี้ครับมันถึงจะคุ้ม
วินาทีนั้นเอง พระเจ้าได้เปลี่ยนความคิด และสอนให้เขามีจิตใจที่ถ่อมยอมให้อภัย และคืนดีกับศัตรู มันยาก แต่เขาก็ยอมที่จะทำ เขาจึงอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าในเรื่องนี้
มีการเรียนรู้ ในการที่จะเผชิญความจริง เพราะว่าชีวิตในการหลบหนีนั้นมันไม่ใช่ความจริง แล้วกับที่เรา มีบทเรียน เราสามารถที่จะ ใช้บทเรียนตรงนั้นมาใช้ในชีวิตจริงของเราได้ เพราะว่า บางครั้งสิ่งที่ไม่คาดคิด และไม่คาดคาดไม่ถึง เราเข้าไปทำตรงนั้น มันง่ายกว่าที่เราคาดไว้ก็มีเยอะแยะไปหมด เพราะว่าปัญหามีไว้ให้แก้ ใช่ไหมครับไม่ใช่มีไว้ให้หนีผมคิดถึงข้อนี้ ผมเลยต้องกลับมาแก้ปัญหา ปัญหาอยู่ตรงไหนผมก็ตามไปที่ปัญหาและไปแก้ตรงนั้น
ชีวิตของคุณสมบัติสิ้นสุดการหนีและการถูกตามล่า ความจริงนี้เกิดขึ้นได้เพราะการคืนดีและการให้อภัย ปัจจุบันคุณสมบัติใช้ชีวิตอย่างปกติ มีอาชีพเป็นเกษตรกร เขายังมีส่วนในภารกิจรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร ชีวิตในครอบครัวมีแต่สันติสุข ด้วยการอวยพรอย่างมากมายที่มาจากพระองค์
ผมหนุนใจคนที่ยังไม่เป็นคริสเตียนนะครับขออย่าหนีจากพระเจ้าครับเพราะว่าอย่าให้ศาสนาเป็นเครื่องปิดกั้น ตรงนั้นที่ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีผมไม่เถียง แต่ศาสนาหลายๆศาสนาไม่ได้ยืนยันว่าเราจะได้คืนดีกับพระเจ้าหรือจะได้แผ่นดินสวรรค์ เพราะฉะนั้นพระเยซูเป็นทางเดียวและเป็นทางนั้นและเป็นความจริง ครับที่จะ ให้คำตอบคุณและพระเยซูไถ่บาปให้กับทุกคนได้ครับไม่ว่าบาปของคุณจะหนาขนาดไหนพระเยซูจะชำระให้คุณได้ขาวเหมือนหิมะ
จากใจถึงใจ